สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลูกโซ่จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกลูตาไทโอนนะคะ สำหรับตัวลูกโซ่เองนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าปกติแล้วก็เคยลองทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมพวกกลูตาไทโอนพวกนี้มาหลายตัวแล้วนะคะ หลายยี่ห้อแล้ว แต่พอหยุดทานค่ะ คือผิวเราเนี่ยมันก็กลับมาคล้ำเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยหยุดทานพวกกลูต้าพวกเนี้ยไปแล้วพักหนึ่งนะคะ จนค่ะ จนไปเจอโฆษณานะคะ ของพี่คริสเขาได้โฆษณาไว้บอกว่ากลูต้าไทโอนตัวเนี้ยทานแล้วเห็นผลจริงภายใน สิบสี่ วัน ท้าพิสูจน์นะ เห็นผลจริงใน สิบสี่ วัน และที่สำคัญคือไม่กลับมาผิวดำคล้ำอีกนะคะ มันก็เลยน่าสนใจตรงนี้ ก็เลยเปิดใจลองดูอีกสักครั้งนะคะ เลือกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานะคะ นั่นก็คือ Snow นั่นเองนะคะ ของแบรนด์ Seoul Secret นะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าทานไปแล้วนะหนึ่งกล่องหมดแล้ว อันนี้คือกล่องเก่า ทานไปแล้วหนึ่งกล่อง แล้วก็เห็นผลจริงนะคะ เพราะว่าเราสังเกตจากตัวเราเองเนี่ยค่ะว่า ผิวเราอะสว่างใสขึ้น แล้วก็มีคำถามถามเข้ามาเรื่อยๆเลยว่า เอ้ยทำไมถึงขาวขึ้น ทา BB หรือเปล่า คือเป็นคนไม่ค่อยชอบทา BB อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ฉีดหรือเปล่านะคะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องฉีดเนี่ยไม่แน่นอน เพราะว่าเรากลัวอยู่แล้วว่ามีพวกสารเคมีตกค้างหรือเป็นอันตรายต่อร่างกายเรา นั่นก็คือไม่นะคะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวค่ะ Snow นะคะ แล้วตอนนี้หยุดทานไปแล้วนะคะ ผิวก็ไม่ได้กลับมาคล้ำเหมือนเดิมนะ เรารู้สึกได้ว่ามันก็ยังสว่างอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็ว่าจะไปซื้อมาอีกหนึ่งกล่อง <laughs> แล้วนะคะ เพราะว่ามันใช้ดีจริงๆ ทานดีจริงๆ ถามว่าทำไมต้องเลือกเป็นตัวนี้ อย่างที่บอกว่าเราเห็นโฆษณานะคะ บอกว่าทาพิสูจน์เห็นผลจริงนะคะ แล้วก็มีสารสกัดเข้มข้นนะคะ สารสกัดกลูตาไทโอนเข้มข้นนะคะ จากสวิตเซอร์แลนด์ ในปริมาณ ห้าร้อย สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ คือว่ามันเป็นปริมาณที่ไม่ไม่เยอะไป มันเป็นปริมาณที่พอดีกับร่างกายเราอะค่ะ แล้วก็มีสารสกัดจากเมล็ดของกีวีที่มันช่วยป้องกันให้ผิวไม่กลับมาดำอีกนั่นเองนะคะ ก็เลยเลือกเป็นสโนว์นะคะ ทานแล้วเห็นผลดีจริงๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองทานกันดูนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนที่ถามเข้ามาว่าฉีดหรือเปล่าพอก BB หรือเปล่า ตอบคำถามเคลียร์วันนี้นะคะ ทานแค่สโนว์นะคะ ท้าพิสูจน์นะคะ เห็นผลจริงใน สิบสี่ วันค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย